อ่ะวันนี้เราจะไปสัมภาษณ์พ่อค้าโรตีอีกรอบหนึ่ง วันนี้ไม่ได้เจอกันนาน
เออ
เอากล้วยหอม อันหนึ่ง
เที่ยวไปตั้งแต่นครนายกมาดูทำไมเอง
เอาคลิปไปลงคราวที่แล้วมีคนดูเยอะเลยโอ้หมดแล้ว โอ้ ไป
ราดช็อกโกแลตเลย
ได้
ให้มีสแกนไหมเนี่ย
มีครับ
เออ อาผัดกันขายให้น้องสาวมาขายตอนหัวค่ำเห็นไหม
ครับ
ครับครับครับ เดี๋ยวให้ดู skill ตอนตีแป้ง ใช้ตามมะลิได้อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วแต่เขาแต่ผมชอบใช้ตามมันนี้
อ๋อ มันก็มีตาหมีกับตามะลิแค่นั้นนะ นมข้นหวาน ว้ายุง อันนี้เขาเรียกอะไรช็อกโกแลตเหรอ
ช็อกโกแลต
โอ้ยุงกัด จุด วะ ไข่ กล้วยหอม25 บาท
ครับ
อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้30
ไข่กล้วยหอมเป็นยังไงเนี่ย
ก็อร่อยอยู่ครับ
เออ
ไข่กล้วยหอมอร่อยกว่า
ไปงั้นเอาไข่กล้วยหอมไปเลย
ครับ
อันนี้เราขายจนหมดนี่หรือว่าแค่กี่ทุ่มกลับบ้านวะ
หมด หมดไม่หมด2 ทุ่มกว่าก็กลับบ้านครับเงียบ
ใช่มันหมดแล้วหมดคนแล้ว นี่น่าจะมีคนมาเที่ยวบ้างนะ เริ่มมาแล้วเหรอ แต่มันยังไม่เย็นเท่าไหร่
ใช่
อืม อากาศมันไม่หนาวเหมือนตอนที่มาอยู่ใหม่ๆหรอ อันนี้ลูกคุณแม่เนี่ย
ไม่น้องสาวทำครับ
ล่ะ อ๋อลืมจะให้ดูตีแป้ง ยุงไม่กัดหมดเลยนะ
มีบ้างครับ
อุ๊ย ยุง ไข่กล้วย ไข่กล้วยหอม ไข่หนึ่งฟองกล้วยหอมครึ่งลูก
ลูกหนึ่งครับ
ลูกเดียว อ๋อไข่หนึ่ง
เห็นรุ่นเลย
ทั้งลูกเลย ตอนนี้พ่อค้าอยู่ โคราชนะครับไม่ได้อยู่ เอ๊ะมาจากไหนนะปากีสถาน
ไม่ครับเกิดอยู่นี่เลยครับ
อ๋อ แต่พ่อแม่มาจากนู่นลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง ครับ
อ้าว <coughs> นึกว่าลูกอ๋อพ่อเป็นไทย
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วพ่อกับแม่ไปเจอกันยังไง <laughs> ยังไม่รู้
แม่มา
แม่มาที่นี่อืม
พ่อไปเจอแม่ก่อน
เหรอ
ที่ ปากีสถาน
อ๋อพ่อไปปากีด้วย
ครับ
อ๋อ
ก็ไปเที่ยว
แต่พ่อนี่ไทยไทย100%เลย
ครับ
อืม
เขาไปเรียนเกี่ยวกับศาสนาอิสลามไงเลยไปเรียน
อ๋อพ่อก็เป็นมุสลิม
ใช่
อ๋อ และแม่นี่นามสกุลที่นั่นเขามี นอกจากประธานหมดเลยเหรอ
ส่วนมากเขาใช้น้ำปลาฐาน
ประธานกับอะไรนะกับ
มีแล้วก็ มุฮัมมัด
มุฮัมมัด แล้วรู้ไหมแบบเกิดมาอะไรอะไรเป็นญาติเป็นอะไรกันอย่างเงี้ยนามสกุลไม่นามสกุลเดียวกันแต่ไม่ใช่ญาติอย่างเงี้ย
ก็บางครั้งก็ไม่รู้
เออ
มันประธานมันในประเทศไทยเยอะไง
อืมว่าแถวบ้านก็ ที่บ้านที่สุรินทร์อ่ะอันนี้มาจากสุรินทร์
ครับ
ก็เพื่อนก็นามสกุลประธานหมดเลยที่เป็น
ส่วนมากที่มาจากปากีก็เขาใช้ประธานอย่างเดียวเลย
ประธานหมดอ่า
ส่วนมากนะ
อ่า
ไอใช้มุฮัมมัดอะไรก็มีแต่ว่าไม่เยอะส่วนมากเขาใช้ประธานเลย
อ๋อ แต่เขาทุกวันนี้เขาก็เหมือนจะเป็นไทยไปหมดแล้วล่ะ
ครับ
ทีนี้เราต้องไปมัสยิดไหม
ไปครับ
ที่อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม มัสยิดทางโน้นนะ
อยู่นี่อิสลามไม่เยอะไง
อ๋อ
อ่านทำพิธีไม่ได้
อ้าวไม่ครบเหรอ
ไม่มี
อ๋อ
คนมาไม่ครบ ส่วนมากต้องไปโคราชไม่ไปโคราชก็ไปกระเบน
เพราะ อ๋อกระเบนก็มี เพราะว่าที่บ้านที่สีขอเขาก็มีมัสยิดเหมือนกัน
ใช่ครับอยู่นี่มันอิสลามไม่เยอะ
อืม
อ่านทำพิธีอันนามัดไม่ได้
อ๋อ เราก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ มัสยิดตรงนี้เห็นแต่ป้ายเข้าไปลึกไหม
ประมาณ โลหนึ่ง
อืม
เข้าไปประมาณโลหนึ่ง
ตรงไผ่งามเนี่ย
ไม่เขาตรงกระท่อมหินนะ ไม่ใช่ตัวนู้น
เพราะไผ่งามอยู่ฝั่งนี้
ใช่
เออ
เขาตรงซอยกระท่อมหินอ่ะเข้าไปประมาณ1
เออ
กิโลประมาณโลหนึ่งได้เลย
แล้วเขาบังคับไหมเวลาเราแต่งงานเราต้องแต่งกับมุสลิมด้วยกันอย่างเงี้ย
ส่วนมากบังคับ
อ๋อ
เพราะว่าอิสลามเขาส่วนมากเขาไม่แต่งกับ ต้องเข้าส่วนมากเขา แต่งกับคนพุทธก็ได้แต่ว่าต้องนับถืออิสลามนะ
อ๋อแต่
ต้องเข้ามา
คนพุทธก็ได้เข้ามุสลามอืม
ใช่ใช่ เพราะว่าอิสลามเขามันห้ามหลายอย่างไง
เออ
การกินการอยู่การนอนมันห้ามหลายอย่าง
อืม
ปล่อยแบบ ตามใจชอบไม่ได้
<laughs>
ถ้าคนไทยส่วนมากเขาอยู่แบบคนไทยไม่ได้ไงถ้าว่าไปง่ายๆอะ
ลำบาก เออ อยู่แบบคนพุทธไม่ได้ไม่ใช่อยู่แบบคนไทยไม่ได้
อ่าใช่ ใช่ไม่ใช่พูดผิดใช่อยู่แบบคนพูดไม่ได้
อืมเออเออ โอเคเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวต้องจ่ายตังค์ละ